สวัสดีค่ะ ในครั้งนี้เราจะไปกันที่หัวข้อการใช้งานระบบบำรุงรักษารถนะคะ ซึ่งจะเป็นการบันทึกรายละเอียดต่างๆ ที่ช่วยในการ maintenance รถนั่นเอง เริ่มโดยการไปที่เมนูบำรุงรักษารถนะคะ ก็จะมีเมนูทางซ้ายมือมาให้เราได้เลือกรายการในการที่จะใส่ข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลลงไปนะคะ ในครั้งนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างในส่วนของการบันทึกข้อมูลรายการอุบัติเหตุค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้ารายการอุบัติเหตุนะคะ เราจะเริ่มทำการบันทึกข้อมูลโดยการคลิกที่ Add New ค่ะ ในหน้าเพิ่มรายการอุบัติเหตุนะคะ จะเป็นการบันทึกข้อมูลต่างๆนะคะ ทะเบียนรถ สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุ วันที่เกิดเหตุ เวลา พนักงานที่ขับรถ คู่กรณี พื้นที่เกิดเหตุ หมายเหตุนะคะ หลังจากนั้นคลิกปุ่มบันทึกค่ะ หลังจากบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกลับมาสู่หน้ารายการอุบัติเหตุ ซึ่งในหน้านี้เราสามารถแก้ไขข้อมูลหรือลบข้อมูลนั้นได้ และนอกจากนั้นจะมีลิงก์ต่างๆนะคะ ที่จะช่วยเตือนให้เราดำเนินการขั้นต่อไป เช่น เคลมประกันนะคะ จะแสดงต่อเมื่อยังไม่ได้เคลมประกัน สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปเพื่อเพิ่มข้อมูลการเคลมประกันได้ หลังจากคลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ จะเข้าสู่หน้าเพิ่มข้อมูลการเคลมประกันนะคะ เราก็มาใส่รายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนนะคะ ในส่วนของการเคลมประกัน หลังจากนั้นก็คลิกปุ่มบันทึกค่ะ หลังจากที่ใส่ข้อมูลการเคลมประกันเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าลิงก์ข้อมูลการเคลม จะแสดงขึ้นมาแทนที่ ซึ่งสามารถที่จะคลิกเพื่อเข้าไปดูข้อมูลการเคลมประกันได้ ในส่วนของลิงก์ทำการซ่อม จะแสดงในกรณีที่ยังไม่ได้ทำการซ่อมรถคันนั้น เราสามารถที่จะคลิกลิงก์เพื่อเข้าไปเพิ่มข้อมูลการซ่อมได้ หลังจากที่เราทำการซ่อมไปเรียบร้อยแล้ว ลิงก์ Repair Info หรือข้อมูลการซ่อม จะแสดงขึ้นมาแทนที่ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูข้อมูลการซ่อมย้อนหลังได้ค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของหัวข้อการซ่อมบำรุง ซึ่งจะเป็นการอัปเดตสถานะของการซ่อมนั่นเองค่ะ มาในส่วนของหัวข้อแผนการซ่อมบำรุง เมื่อการซ่อมในครั้งแรกยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี เราสามารถเข้าไปจัดการรายละเอียด เพิ่มเติมในส่วนของการวางแผนการซ่อมบำรุงไว้ล่วงหน้า ได้ที่หัวข้อนี้ค่ะ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของหัวข้อประกันพรบ หัวข้อประกันภัย หัวข้อการเคลมประกัน หัวข้อการต่อทะเบียน เมื่อเข้าไปใส่รายละเอียดต่างๆ หลักการทำงานของแต่ละหัวข้อจะคล้ายกัน เมื่อถึงเวลาที่ต้องต่ออายุใหม่ จะมีลิงก์การต่ออายุปรากฏขึ้น ทำให้เรารู้ได้ว่ารถคันไหนถึงเวลาที่ต้องต่ออายุตามหัวข้อต่างๆ และสามารถแจ้งเตือนเข้าไปยังอีเมลที่เราตั้งค่าเอาไว้ เพื่อเป็นการช่วยเตือนและง่ายต่อการ maintenance รถแต่ละคันได้อีกด้วยค่ะ